สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี หรือลาวรอบดึกนะครับออกสามทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับชมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบกันยานะวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสน้ำโชคน้ำสิ่งดีไม่ทุกทุกท่านนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เราเข้ามาชมนะเมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่เนาะเข้าอยู่ครับ ครับ พิจารณาดูนะครับไม่ชอบก็ลุ้นลงเพื่อความบันเทิงไปนะอ่าครับเอามาชมกันเลยนี้ มีเลขอะไรนะครับจดไปนะครับจด ไปครับ ขอทำงานไปอีกอย่างกันนะ ไม่ทัน โอ้ครับช้ามากครับ โอเคครับโอเคครับครับ